สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน เรื่องพระเครื่องพระอริยสงฆ์ ตอนเหรียญหลวงปู่แหวง สองสี่เก้าห้า หลวงปู่แหวง อาภาคโล อดีตเจ้าอาวาสวัดคมนียเขต หรือวัดคึกคัก ตะกั่วป่าพังงา พระผู้สมถะ ฉันจังหัน เพียงมื้อเดียว เรืองเดช วิทยาคมกสิณไฟ ไสยเวทมนตรา หมอยาสมุนไพร อภิญญาล้ำเลืองไกล สังขารไม่ไหม้ไฟ ดำรงไว้ไม่เน่าเปื่อย ยี่สิบหก ธันวา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เวลาเช้า แผ่นดินสะเทือนเคลื่อนลั่นแยก แตกใต้ผืนทะเลคราม มหาสมุทรอินเดีย เหนือเกาะสุมาตรา ผิวเปลือกโลกเคลื่อนแยกสองระดับ ต่ำและสูง ดึงดูดน้ำให้แห้งเหือด ทั่วชายฝั่งอันดามัน หนึ่งอึดใจคลื่นใหญ่สึนามิเข้าถาโถม กล้ำกลืนสินทรัพย์ชีวิตคนเกือบสามแสน เกือบสามแสน คนบ้านถิ่นใครมีเหรียญหลวงปู่แหวง กลับพ้นภัยด้วยคลื่นร้ายรอดชีวิต หลวงปู่แหวง ลูกน้ำเค็ม วาจาสิทธิ์ มีกูไว้จะพ้นภัยไม่ตายโหง ครับท่านผู้ชม ชาวบ้านตะกั่วป่าพังงา รอดตายจากคลื่นสึนามิ อย่างน่าอัศจรรย์ แม้หลวงปู่ท่านจะมรณภาพไปแล้ว ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ก่อนคลื่นสึนามิ สามสิบหก ปี ก็ยังดำรงความศักดิ์สิทธิ์ ปกปักรักษาลูกหลานที่มีไว้ในครอบครอง มีพระไม่ดูพระกะไรอยู่ เหรียญพระมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตร ความหนา หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร เหรียญปั๊มหน้าเหมือนหลวงปู่เป็นอย่างมาก ทุกเส้นนูนคมและชัด ยันหลังเหรียญคุ้มภัยทั้งแปดทิศ ตรง โค้ง ตึง โก่งกลางขึ้นเล็กน้อย ด้วยแรงอัด กระแทก ปั๊ม ขอบข้างเหรียญ ปั๊มตัดขาด มีรอยฟัน มีรอยฉีก ผิวเหรียญเปื้อนน้ำเค็ม ขึ้นไขเขียว มรกต ผิวพระเคลือบกระไหลเงิน ต่ำลงไปเป็นคราบน้ำตาลดำ ต่ำกว่านั้นเนื้อในเหรียญเป็นทองแดง ขอบหลังเหรียญปลิ้นขึ้น คมบางเรียว รูเจาะหู ปลิ้น บางคม เช่นเดียวกัน หลวงปู่ท่าน อาบไฟแทนอาบน้ำ สังขารไม่เน่าเปื่อย เป็นพระอริยสงฆ์ลุ่มน้ำเค็ม ตะกั่วป่าแห่งพังงา หลวงปู่ท่านเตือนใจ
ทำความดี ไม่มีภัย ประสบชัย ทุกคนเทอญ